สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวไอเทมนี้ซึ่ง จริงๆมันนานเลยนะ แต่ว่า ผมอยากจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังกันว่า BNK เคยมีขายของกินเนาะซึ่งของกินอ่ะเคยขายกันหลายทีแล้ว ทั้ง BNK ทั้ง CGM นะ ไม่ว่า CGM อ่ะ เคยเปิดให้ pre-order ลูกเมลอนแถมรูป อะไรนะผลเมลอนแถมรูปนะ แล้วก็มีเปิดให้ pre-order ที่เป็นกระปุกถั่วเนาะแล้วก็มีชานี่ ซึ่งเอาจริงๆผมค่อนข้างชอบนะกับการขายของกินของ BNK แล้วก็ CGM นะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่สนับสนุนชาวบ้านไทยดี แล้วก็หลายๆอย่างของกินผมว่า มันดีมันดีมันดี ผมสนับสนุนก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆกันว่า เอ้ย ชาตัวเนี้ยเป็นยังไงนะ ซึ่งวันที่อัพคลิปชามันอาจจะหมดอายุไปแล้ว ผมเพิ่งจะ เอาออกมาแล้วดูว่าวันหมดอายุมันกำลังจะหมดวันที่ 1 เดือน 6 นี้นะครับ ผมก็เลย จะเอามากินให้หมด แต่ไม่ได้กินโชว์ในคลิปนะ ก็เอามา ถ่ายให้ดูกันแหละ แค่อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆว่า เฮ้ย BNK กับ CGM เนี่ย เคย มีของกินขายแล้วก็ขายหลายทีแล้วด้วยนะ ซึ่ง ผมชอบนะกับการขายของกินไม่ว่าจะเป็นของกินที่คาเฟ่เองก็ดี หรือว่าของที่จะเป็นของแถม ของแถมของแถมรูปอะไรพวกนี้นะ ก็ผมว่ามัน ไอเดียค่อนข้างดีแต่เพียงแต่ว่าOfficial อาจจะต้องพยายามปรับปรุง ในการส่งของ ผมไม่ได้ว่า Official นะ แต่ว่าพอมันเป็นของกินปุ๊บอะ หลาย ๆ อย่างมันอาจจะเก็บไว้ได้ไม่นานนะ ก็ หรือบางคนที่เขาอยากจะกินอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้การส่งของนู่นนี่นั่น อาจจะดูไม่ค่อยทันใจเขาหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่า อย่างถ้าถามผมเนี่ย ผมสนับสนุนให้ Official ออกของกินแบบประมาณเนี้ยออกมาสนับสนุนนะ อาจจะเป็นชาเวอร์ชั่น2ไหมหรือจะเป็นลูกเมลอนของเชียงใหม่ที่เพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยก็ ผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะ ก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆให้ฟังว่าเนี่ย อย่างชาหลากหลายรสเนี่ย มากินก็อร่อยดี ผมชอบชาคาโมไมล์ ซึ่งโดยปกติอ้าวลงไปแล้วช่างมาเถอะ โดยปกติผมจะชอบกินชาคาโมไมล์อยู่แล้วนะ ก็จะอุดหนุน มีติดบ้านอยู่แล้ว เวลาแบบซื้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ โดยตัวกล่องตัวอะไรมันก็ไม่ได้ดูสวยมากแต่ว่าก็เป็นแบบชาทั่วไปนะ แล้วก็เนี่ย มีข้อมูลรายละเอียดของชาถิ่นที่มานู่นนี่นั่นอะไร แล้วก็แบบมีเบอร์โทรด้วย ผมว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนับสนุนคนไทยดีนะ ก็ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบกันนะครับ ก็อาจจะต้อง
อย.
มีอย.ด้วยใช่ คือผ่านทุกอย่างผ่านการ รับประกันเนาะก็อย่างที่บอกถ้ามีของกินอะไรอย่างนี้ก็ลองสนับสนุน Official นะเขาจะได้ออกผลิตภัณฑ์ออกมาดีๆนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคิดสั้นๆนะแค่อย่ามาบ่นๆให้ฟังว่าชอบของกินแค่นั้นแหละไม่งั้นหุ่นผมไม่เป็นอย่างนี้หรอก <laughs> ยังไงก็กด ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะกดไลค์กดแชร์ได้นะก็จะขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละเดี๋ยวไปชงชากินก่อนนะคืนนี้จะได้ยาวๆไป ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ